เช้าค่ะทุกคนทานข้าวเช้ากับอิดนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะผัด คะน้าหมูกรอบนะคะ <laughs> ทำ เช้าค่ะทุกคนทานข้าวเช้ากับอิดนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะผัด คะน้าหมูกรอบนะคะ <laughs> ทำเครื่องในไก่ค่ะ ยังเช้าเช้ากล้องก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะทุกคน อืมฝีมือ นี่ไม่ได้ทำนะคะฝีมือสามีค่ะ ทำเช้าเช้าแล้วก็ ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไปทำงานเช้าเช้าเช้าแล้วก็ ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไปทำงานเช้าเช้าจะทานน้ำนะคะแล้วแต่บ้านนะคะ คือบ้านนี้ก็ต้องมีน้ำไว้ค่ะถ้าเรามีน้ำเราก็จะทานข้าว ได้ค่ะ คะน้าหมูกรอบอร่อยมากนะคะ ฝีมือสามียาอีทค่ะ บ้านนี้สามีชอบทำกับเช้าแล้วก็ ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไปทำงานเช้าเช้าเช้าแล้วก็ ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไปทำงานเช้าเช้าอืออร่อยค่ะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนที่มารับชมคลิปวันนี้นะคะทานข้าวเช้ากับยีค่ะ อร่อยยามเช้าค่ะคึมค่ะ น้องฝนตกเมื่อคืนแล้วก็เช้าก็ตกนิดนึง ค่ะก็จะบรรยากาศก็จะเป็นอึมครึมแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ ข้าวได้คล่องคอดีค่ะทุกคนเนาะในวัยนี้แล้วค่ะ <laughs> ต้องมีน้ำนิดนึงอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ บ้านนี้จะไม่ทานแห้งแล้ววันเนี้ย ทำเสร็จแล้วก็ไปทำงานค่ะ หืม เช้าค่ะทุกคนทานข้าวเช้ากับอิดนะคะวันนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะผัด คะน้าหมูกรอบนะคะ <laughs> ทำ วันหยุดของครอบครัวนะคะอันนี้ก็คือผัดเครื่องในไก่นะคะทุกคนกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ มันจะชัดเนาะเช้าเช้าเลยนะทุกคนนี่ค่ะอาหารเช้าของยิดก็คือสองเมนูค่ะวันนี้ <laughs> เบาๆไปเลยค่ะสองเมนูเช้าๆค่ะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะคะน้าหมูกรอบอร่อยมากนะคะ ฝีมือสามียาอีทค่ะ บ้านนี้สามีชอบทำกับเครื่องในไก่ค่ะ ยังเช้าเช้ากล้องก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะทุกคน อืมอร่อยค่ะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนที่มารับชมคลิปวันนี้นะคะ ทานข้าวเช้ากับหยีค่ะ อร่อยยามเช้าค่ะ เช้าแล้วก็ ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไปทำงานเช้าเช้าค่ะทุกคน อร่อยน่าทานเช้าๆเลยนะ นี่ค่ะ เราก็มีอะไรเราก็ลงไปค่ะ เช้ามาเราทำอะไรกิจวัตรประจำวันแล้วเนาะ อ่า ขอบคุณกำลังใจเพื่อนที่มารับชมคลิปค่ะ อืมอีกคำก่อนคะน้าคะน้าคะน้า ชอบทานแบบอย่างนี้ค่ะคะน้าเยอะๆนี่ค่ะ ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ อ่า ขอบคุณกำลังใจเพื่อนที่มารับชมคลิปค่ะ อืมอีกคำก่อนคะน้าคะน้าคะน้า ชอบทานแบบอย่างนี้ค่ะคะน้าเยอะๆนี่ค่ะ ค่ะทุกคน อร่อยน่าทานเช้าๆเลยนะ นี่ค่ะ เราก็มีอะไรเราก็ลงไปค่ะ เช้ามาเราทำอะไรกิจวัตรประจำวันแล้วเนาะ ข้าวได้คล่องคอดีค่ะทุกคนเนาะในวัยนี้แล้วค่ะ <laughs> ต้องมีน้ำนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ บ้านนี้จะไม่ทานแห้งนี่ก็นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ที่ชอบก็ก้านนี่ค่ะ นี่เช้าแล้วก็ ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไปทำงานเช้าเช้า อืม หมูกรอบค่ะ เช้าเช้าเลยนะทุกคนนี่ค่ะ อาหารเช้าของยีก็คือสองเมนูค่ะวันนี้ <laughs> เบาๆไปเลยค่ะสองเมนูเช้าๆค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ รสชาติก็จะเข้มข้นนิดนึงนะคะ ดูสีน้ำก่อนนัวๆค่ะ บ้านนี้จะทำน้ำเยอะๆทำผัดอะไรก็จะใส่น้ำก็จะมาทานข้าวเช้ากับยีดเลยค่ะ ข้าวเช้าเราก็ต้องทานนะคะทำเสร็จใหม่ๆก็ทานเลยค่ะทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยกับข้าวไปเลย มันด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ จะหาประมาณสองทัพพีค่ะ อืม บ้านยายอีกก็เช้าแล้วก็ ไปทำงานแล้วค่ะ <laughs> ไปทำงานเช้าๆคืมค่ะ น้องฝนตกเมื่อคืนแล้วก็เช้าก็ตกนิดนึง ค่ะก็จะบรรยากาศก็จะเป็นอึมครึมแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ อร่อยค่ะ คะน้า เราต้องทานผักแล้ววันนี้ ทำเสร็จแล้วก็ไปทำงานค่ะ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ จะหาประมาณสองทัพพีค่ะ อืม บ้านจะอีกก่อนด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ เพราะว่า บ้านก็คือเปิดไฟแล้วก็ยัง ไม่สว่างบรรยากาศอึม จะหาประมาณสองทัพพีค่ะ บ้านจะอีกก่อนการผักคะน้านี่เลย นะคะ ข้าวก็จะไม่เยอะ นะให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ รับชมทานเช้าๆค่ะเพราะว่า บ้านก็คือเปิดไฟแล้วก็ยัง ไม่สว่างบรรยากาศอึมเครื่องในไก่ค่ะ ยังเช้าๆกล้องก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะทุกคนเช้า อืม หมูกรอบค่ะ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ เครื่องในไก่ค่ะ ยังเช้าเช้ากล้องก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะทุกคนเช้าเช้าเลยนะทุกคนนี่ค่ะอาหารเช้าของนี้ก็คือสองเมนูค่ะวันนี้ <laughs> เบาๆไปเลยค่ะสองเมนูเช้าเช้าค่ะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะครึมค่ะ น้องฝนตกเมื่อคืนแล้วก็เช้าก็ตกนิดนึง ค่ะก็จะบรรยากาศก็จะเป็นอึมครึมแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เครื่องในไก่ค่ะ ยังเช้าเช้ากล้องก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะทุกคนเช้าเช้าเลยนะทุกคนนี่ค่ะอาหารเช้าของนี้ก็คือสองเมนูค่ะวันนี้ <laughs> เบาๆไปเลยค่ะสองเมนูเช้าเช้าค่ะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะดูนะคะทุกคน อันนี้ก็ นี่ก็นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ที่ชอบก็ก้านนี่ค่ะ นี่ เวลาเรานะคะ <laughs> ก็จะคล่องคลอนิดนึงค่ะมา อืมเช้าเช้า นี่ค่ะ เช้าแล้ววันเนี้ย ทำเสร็จแล้วก็ไปทำงานค่ะ อืม เช้าค่ะทุกคนทานข้าวเช้ากับอิดนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะผัด คะน้าหมูกรอบนะคะ <laughs> ทำ เช้าค่ะทุกคนทานข้าวเช้ากับอิดนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะผัด คะน้าหมูกรอบนะคะ <laughs> ทำน้ำเยอะๆเพราะว่า ชอบทานน้ำถ้าทานน้ำก็ถือจะทาน เช้าค่ะทุกคนทานข้าวเช้ากับอิดนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะผัด คะน้าหมูกรอบนะคะ <laughs> ทำค่ะทุกคน อร่อยน่าทานเช้าๆเลยนะ นี่ค่ะ เราก็มีอะไรเราก็ลงไปค่ะ เช้ามาเราทำอะไรกิจวัตรประจำวันแล้วเนาะ คึมค่ะ น้องฝนตกเมื่อคืน